ระยะทางจากจังหวัดพะเยาถึงกรุงเทพมหานคร เป็นระยะทางที่ไกลมากทีเดียว แต่ว่า ระยะทางของชีวิตของน้องๆจากจังหวัดพะเยา และจังหวัดใกล้เคียงทั้ง7ชีวิตนั้นยาวตลอดชีวิตทีเดียว วันนี้ผมได้พาน้องๆมาตามหาความฝันที่เป็นจริง เราได้ออกจากจังหวัดพะเยาเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ 23 มีนาคม 2555 และได้เดินทางถึงโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์กรุงเทพมหานคร เมื่อเช้าตรู่วันเสาร์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ผมได้พาน้องๆทั้ง 7 ชีวิต สู่อ้อมกอดที่อบอุ่นของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์กรุงเทพมหานคร ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ ท่านครับวันนี้ผมพาน้องๆทั้ง7ท่านนะครับมาจากจังหวัดพะเยาครับผมพาน้องมาตามหาฝันที่โกลเด้นเยียร์ครับ ปั้นมืออาชีพโดยมืออาชีพผมว่าไปพบกับน้องๆทั้ง7ท่านกันดีกว่านะครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมนายยงยุทธแสนสังหารครับ อยู่อำเภอพานครับ บ้านแม่เย็นครับจังหวัดเชียงรายครับ
สวัสดีค่ะฉันนางสาวธานิดาหลิมน้อยนะคะชื่อเล่นชื่อเพนค่ะมาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ มาตามหาฝันอยากเรียนให้จบจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีทำค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุชาดากระแสงอ้อมค่ะวันนี้มาตามหาฝันเจอแล้วค่ะจากจังหวัดพะเยาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวรัญชลีรูปสูงนะคะมาจากจังหวัดลำปางตอนนี้หาฝันจนเจอแล้วค่ะจะตามหาฝันจนถึงที่สุดค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อเกียรติชัยนายแดงนะครับตอนนี้ผมมาตามหาฝันที่โกลเด้นเยียร์นะครับปั้นมืออาชีพโดยมืออาชีพนะครับผมจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับผมครับ
สวัสดีค่ะดิฉันปริชัดแซ่คุ้มนะคะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีค่ะชอบตามหามานานแล้ว สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวอริยานามพงศ์มาจากจังหวัดพะเยา มาตามหาฝันวันนี้จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้ ทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงวสุธิดาเลขาตนันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์และทีมงานคณาจารย์ทุกท่าน ได้จัดกิจกรรม ปฐมนิเทศ การเรียนในหลักสูตรผู้ช่วยการพยาบาลดูแลผู้สูงอายุ และ ชี้แจงเกี่ยวกับกฎระเบียบของทางการเรียนตลอด 6 เดือนและตลอดฝึกประสบการณ์ 12 เดือน ผมได้พาน้องๆเยี่ยมชมกิจกรรมการปฏิบัติงานดูแลผู้สูงอายุ ของโรงพยาบาลโกลเด้นเยียร์ และในอนาคตอีกไม่นานข้างหน้า น้องๆก็จะจบหลักสูตรและมีอาชีพมีการมีงานทำ มีงานที่เป็นเกียรติในสังคมเหมือนรุ่นพี่ในวันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงวสุธิดาเลขาตานันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Golden Years นะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้รับเกียรติจากอาจารย์ยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้าฝ่ายการสารสนเทศพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะคะ ที่ได้ นำน้องๆมาส่งเรียนผู้ช่วยพยาบาลเป็นรุ่นที่ 11 แล้วนะคะ ประจำปีการศึกษา 2555 นะคะ วันนี้น้องๆก็ได้เข้าปฐมนิเทศที่โรงพยาบาล Golden Years แล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่ม เข้าหลักสูตรพนักงานผู้ช่วยพยาบาลตั้งแต่วันจันทร์ที่ 26 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ หลังจากที่น้องๆเข้าจบหลักสูตรแล้วน้องๆก็จะได้รับประกาศนียบัตรผู้ช่วยการพยาบาลนะคะ หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็ก 6 เดือนนะคะ ซึ่งหลังจากจบการศึกษาแล้วน้องๆทุกคนจะได้รับการ บรรจุเข้าในโรงพยาบาล Golden Years นะคะ เพราะทุกคนจะมีงานทำ 100% นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยน้องๆก็จะได้เรียนแล้วก็ได้รับการ ฝึกฝนนะคะ ให้เป็นพนักงานผู้ช่วยพยาบาลที่มีทั้งความรู้ มีคุณธรรม มีความสามารถ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนจะได้ไปเนี่ยก็จะนำเป็นประโยชน์ให้กับทั้งตัวเอง สังคม แล้วก็ทั้งประเทศชาติต่อไปนะคะ ก็ท้ายที่สุดต้องขอบพระคุณอาจารย์ยุทธภูมิอีกครั้งนะคะ ที่ได้จัดทำโครงการดีๆอันนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการดีๆเช่นนี้นะคะ จะอยู่คู่กับเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ภายใต้ความร่วมมือ ระหว่างโรงพยาบาลโกลเด้นเยียกรุงเทพมหานคร และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้จัดทำโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลสืบเนื่องมาตั้งแต่ปี 2549 ณ ปีนี้ 2555 เป็นจำนวน 11 รุ่นด้วยกัน ต้องขอกราบขอบคุณ แพทย์หญิงวสุธิดาเลขาตานันท์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโกลเด้นเยียคุณชวนิตเลขาตานันท์ และทีมงาน แพทย์พยาบาลอาจารย์คณาจารย์จากโรงพยาบาลโกลเด้นเยียทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสเมตตาต่อน้องๆเยาวชนจากจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงกระผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ ขอให้น้องๆตามโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลดูแลผู้สูงอายุ ตามโครงการช่วยเหลือทุนฝึกวิชาชีพภายใต้ความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลโกลเด้นเยียและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาทั้ง 7 ท่าน จงประสบความสำเร็จในการเรียน และมีอนาคต มีโอกาสที่ช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือผู้อื่น ขอให้ฝันของน้องเป็นจริงทุกประการ